Cetaphil วันนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยเป็นเกียรติมากๆครับ
อ่ะ
ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกของคุณชายเลยไหมคะแบบมาคนเดียวอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่ามาคนเดียว
จริงๆก็มีงานก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าได้ขึ้นเวทีคนเดียวเนี่ยใช่ครับผมเป็นงานแรกเลย
ความรู้สึกเป็นไงคะตื่นเต้นไหมห้างแตกเนาะ
ตื่นเต้นมากครับผม
แฟนๆมาเยอะมากเลย
ใช่แฟนๆมาเยอะมากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
เป็นยังไงบ้างแม้ว่าละครตอนของเราจะจบไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ากระแสก็ยังคงเดินหน้าต่อไป
ดีใจมากๆครับดีใจมากๆเลยที่คนยังแบบยังชอบละครของเราอยู่จริงๆตอนนี้ก็มาถึงตอนดุจอัปสรแล้วก็อยากให้ติดตามจนครบทุกห้าเรื่องนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่เบื่ออยากดูซ้ำอีกก็ดูย้อนหลังได้ทางสาม plus แล้วก็ Netflix นะครับ
ตอนนี้คิวงานไปถึงไหนแล้วคะ
คิวงานเหรอครับผมจริงๆก็ให้พูดไงดี <laughs> เขินเลยมาอย่างงี้
ก็มีเรื่อย
มีเรื่อยๆใช่ครับผมก็สามารถติดตามชมได้เรื่อยๆครับ
แล้วงานอีเวนต์ล่ะคะ มีเยอะขนาดไหนตอนนี้ที่ติดต่อไป
งานอีเวนต์ขออุบไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ค่าตัวไมกี้คือสูงมากแล้วนะ แบบเท่ากับตัวท็อปเลยอะแพงกว่าตัวท็อปอีก
เอ้ยอันนี้ อันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆถ้าเรื่องนี้ผมไม่รู้จริง
ๆอ๋อแต่ว่าก็แล้วรายได้มันเข้าตรงไหนอะลูก
ๆฮะ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการหรือว่าหนูหนูรายรับเรารู้ไหมคะ
คือจริงๆไอ้ part นี้มันเป็น part ที่มันไม่ไม่ได้อยู่ในการทำงานผมเพราะว่าจริงๆแล้วอะผมแบบเป็นอาชีพนักแสดงส่วนใหญ่ก็จะเน้นการแสดงมากกว่า
ค่ะแต่มันก็เกินฝันเราเนาะจาก
เกินครับผมเกินคาดมากๆเลย
ค่ะ
คือมันมันก็แบบเอาจริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนที่ support ผมมากๆเลยผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ
ทุกวันนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ค่ะ
จากไมกี้เด็กธรรมดาตอนนี้ไปไหนใครก็ทักแล้ว
ก็ถ้าเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนตรงนี้แหละครับผมที่มีคนรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็เรารู้สึกได้ถึงทุกๆกำลังใจที่เขาส่งมาให้เราจริงๆเวลาแบบผมกลับบ้านมาจากการทำงานที่เหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยพอมาเปิดแบบไล่อ่านในในแบบแอปต่างๆเงี้ยก็ก็ฮีลใจเราได้แบบเยอะมากๆจริงๆ
มันทำให้การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปไหมมันอาจจะแบบการวางตัวการพูดการจาอะไร
ถ้าถ้าการใช้ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนมากครับผมผมก็ยังเป็นไมกี้คนเดิมนี่แหละครับผมก็ถ้าเกิดเจอผมที่ไหนก็ทักได้ครับไม่กัดนะครับ
เห็นคนไปแชร์ไหมแบบรูปเด็กๆเราแบบมาเปรียบเทียบกับปัจจุบัน
ใช่
เต็มเลย
ตอนนี้คือไม่รู้ว่าไมกี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้งง
เอาจริงๆนะรูปเด็กๆที่แบบเจออะบางรูปผมยังไม่รู้เลยว่ามีอยู่ในแบบในระบบดิจิตอลฟุตลองชีตนี้แต่ก็ครับผม
อ่า
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมที่คนจะไปขุดรูปเก่าๆเรามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ไม่เลยครับไม่เขินเลยครับผม
อ่าเขาบอกไมกี้เป็นเจ้าพ่อแคปชั่นเด็ดอ่า
เจ้าพ่อแคปชั่นเด็ด
สองพันยี่สิบสี่ยังไม่มีสักคำเลยเนี่ยคนไปดูใน
คำคม
Facebook เป็นแบบแคปชั่นเก่าหมดเลยไงเฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ผมว่าบางทีอดีตมันก็
เป็นไงคะอดีต
<laughs> มันก็ทำทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
ลืมไปให้ลืมลืมไป
เออ
ไม่ไม่ต้องลืมหรอก <laughs> ผมว่าลืมไม่น่าได้
แต่หลายคนก็ยกให้เป็นแบบว่าเอ่อมุกเสี่ยวเกี่ยวใจสาวๆอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึก <chuckles> ให้ผมรู้สึกยังไงดีอะเป็นเจ้าพ่อฮุกเสี่ยว
มุกเสี่ยว
<chuckles>
หรือเราจะเอาดี
ขอบคุณ
ไม่ไม่หรือว่ามันเป็นตาม
ด้านนี้ไปเลยไหม
feel เราเราก็เป็นคนชอบแบบ
ตาม feel ครับตาม feel
มุกตลกอะไรเงี้ยอ่า
แล้วแต่วันครับแคปชั่นจะมาในแบบช่วงวินาทีพริบตาผมเชื่อว่าทุกคนเวลาแบบลงรูปจะมีแบบจะมีปัญหาเหมือนผมก็คือคิดแคปชั่นไม่ออก
อ่า
แต่มันดูขัดกับกับเราเหมือนกันนะแคปชั่นกับ
ความเป็นแบบ
กับ
เอาจริงๆทุกอย่างขัดกับผมหมดเลยครับ
เออ
ถ้าให้พูดตรงๆ
อ่าอ่าถ้าให้นึกแคปชั่นอ่ะงานวันนี้แคปชั่นวันนี้สำหรับไมกี้
แคปชั่นวันนี้ อ่า Cetaphil X Mike
อะไรนะอ่านะ
นะ
Cetaphil X Mike
อ๋อ
แฮชแท็ก
ถ้าถ้า
งานไงงานเขาไง
แบบถ้าเกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศอะลูกสักอย่างที่
เกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศ
ใช่แบบความรู้สึกอื่น แคปชั่นวันนี้
ยากมาก
นกที่ตื่นเช้า คือนก ที่นอนเช้า
ฮะ
ฮะ
แต่ถ้านอนที่ตื่นเช้าคือหนอนที่ถูกนกกินครับขอบคุณครับ
เย้มันเกิดมาจากไม่ได้นอนเหรอคะไง
มันเกิดมาจากใช่ครับผมเป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ
แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน
ค่ะคิดไหมคะว่าตัวเองวันหนึ่งนอกจากเป็นนักแสดงเนาะไมกี้บอกว่าแบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเป็นดาราวันหนึ่งมาเป็นแบบงานอีเวนต์แล้วคนมาเต็มตามมาเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนที่พูดเลยผมเกินเกินคาดมากๆขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา
อืม
ขอบคุณที่ support ผมนะครับผมแล้วผมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับในฐานะนักแสดงแล้วก็อยากจะพัฒนาฝีมือทางการแสดงเพราะ
ค่ะ ยืนยันว่าค่าตัวไม่แพงจ้างได้ใช่ไหมคะ
ชอบทำงานครับ
อ่า
อ่า
อ่ะล่าสุดโปรเจกต์อีก
โปรเจกต์แฟน
ยี่ห้าสิงหาที่จะเป็นเหมือนแบบ fan con อะไร
ยี่สิบห้าสิงหาพี่รู้ได้ไงอ่ะเขายังไม่เห็นประกาศเลย
มีบางคนพูดแล
เขาพูดแล้ว
้ว
อันนี้พี่รู้กันหมดแล้วเหรอครับ
ผู้จัดเขารู้แล้ว
โอ้ยสมกับเป็นสื่อข่าวอันดับต้นของประเทศไทยจริงๆเลย
คุณดิวไปโพสต์
อ๋อเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะเรื่องพอ
<laughs>
เตรียมตัวยังไง
พอพอพอที่เขาบอกได้อะไรเป็นบ้าง
พอที่บอกได้แหละครับผมก็มีเซอร์ไพรส์เต็มเปี่ยมมากๆแน่นอนครับผมแล้วก็ ไม่ผิดหวัง ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังใครที่พลาด Sport Day ไปก็กดบัตรให้ทันนะครับเพราะ ผมได้ยินมาว่าอีเวนต์นี้ครั้งนี้แบบของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมของช่องสามน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วของดวงใจเทวพรหมของเรา ใช่ครับ
ก่อนที่จะแยกย้ายเนาะห้าหนุ่ม
ก่อนที่จะส่งส่งต่อส่งตัวละครคืนสู่นวนิยาย
ค่ะ
คู่เราคือคิดเซอร์ไพรส์ไปแล้วแน่นอนใช่ไหม
คิดเซอร์ไพรส์มาพร้อมไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ด้วย ทั้งสิบคนเลยเหมือนทั้งสิบนักแสดงทุกท่านคือคิดโชว์แบบเต็มที่มาก
และเราก็จะได้เห็นซิกแพคจากไมกี้
ๆแล้วไม่รู้สิครับ
อ่ะมีไหมคะซิกแพค
ฮะ
มีมีอยู่บ่จ้า
มีไหมเอ้ยจะถอดเสื้อ
ผมต้องขอเวลาไปปั๊มก่อนมั้งครับ
อ่า
อะไมกี้อย่างอย่างพี่ตู่เขาขิงเราเรื่องหัวใจ
ค่ะ
ใช่ปะ
หัวใจอันไหน
จะมีโอกาสไปไปไลฟ์กับพี่ตู่บ้างไหม
อ๋อที่ที่ไปไลฟ์เหรอครับผมพี่ตู่ขิงผม
ขิงว่าได้สิบล้านดวงกี่ร้อย
เรื่อง อ๋อ
อ่าใช่สิบล้านดวง
พี่ตู่ ผมไม่ไม่พูดยังไงดีอะ
จะมีโอกาสไปไลฟ์สดกับพี่ตู่บ้างไหม
มีแน่ๆมีผมไลฟ์แบบว่าน้ำหอมดวงใจเทวพรหมไปแล้วไง
จะมีไหมเอ่ยเผื่อจะไปตาม
ไปกดบ้าง
กดไลค์กดแชร์
ก็ถ้าเกิดว่า เรื่องนี้ถึงคุณตู่ปิยวดีก็น่าจะมีโอกาสนะครับ
อ๋อค่ะอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าไมกี้เป็นแบบมี skill ในการพูดไปเรื่อยสัมภาษณ์แล้วก็ไปเรื่อยเลย ว่าไงบ้างคะ
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมควรภูมิใจไหมฮะ
ก็น่ารักดีน่ารักดีเออรู้สึกไงแบบคนแบบว่าเออไมกี้แบบคุยสนุกดีคุยตลกเลย
<laughs> ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เห็นความไปเรื่อยของผมนะครับผมขอบคุณที่อยู่ต่อเพราะความแปลกของผมนะครับ
ก็ค่ะอ่ะฝากฝากขอบคุณแฟนๆนะคะวันนี้แบบหลายคนมาเชียร์
ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้ แล้วก็ผ่านหน้าจอทุกๆคนนะครับผมขอส่งกำลังใจคืนให้ทุกคนเลยครับ ขอให้เป็นวันที่มีความสุขมากๆ แล้วก็มีความสุขตลอดไปเลยครับผมยังไงก็ดูย้อนหลังได้นะครับผม
ดูอะไรอ่ะ
ดูหนังดูซีรีส์
ดูดูละครครับผมดูละคร
อ๋อนึกว่าดูสัมภาษณ์นี้ย้อนหลัง
ตอนนี้ก็ดูดุจอัปสรก่อนแล้วกันครับ
อ๋อ
เพราะเคมีเขาก็มาแรงเหลือเกิน
อ๋อแต่ ไม่แต่แต่แต่แว่น <laughs> แต่แว่นแต่แว่นคุณชายหลายคนบอกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะแว่น
อ๋อแว่นแว่นฉัตรเกล้าเหรอครับ
ใช่แว่นเออแว่นแต่ละรอบของไมกี้อ่ะอธิบายหน่อย
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้เชียงรายครับ
อ๋อ
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้กรุงเทพครับ
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นความสับเพร่าของฉัตรเกล้าครับผม
ค่ะบางคนบอกว่าเออบางทีเป็นโนบิตะบางทีเป็นอะไรอย่างนี้เรื่อยไป
<laughs>
ขำๆเนาะ
ใช่ครับเป็นกิมมิคครับกิมมิคไม่งั้นเดี๋ยวละครไม่สนุกครับ <laughs>
เออ อ่ะขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครั
ะยืนเสิร์ตนะลูกเราหรอ
บขอบคุณมากครับ
เอาอะไร
อีกนิดนึงอย่างดุจอัปสรนะเขาบอกว่าเราคือ shipper เบอร์หนึ่งของเรื่องนี้ยังไงจริง
ผมคือ shipper เหรอครับ
ใช่
ชอบจับจับ
เราไปรู้ไปเห็นอะไรมา
เพิ่งรู้เหรอครับ
เออ
<laughs>
ยังไงคะคุณมันอะไร ship คู่นี้เหมือนกันนะ
ไม่ผมเชียร์พี่พีคอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าเราแบบบ้านเดียวกันไง แล้วผมจริง ๆ ให้พูดนะพี่พีคเป็นนักแสดงคนแรกที่ผมเจอเลยในในแบบในประเทศไทยตั้งแต่ผมมากรุงเทพอ่ะพี่พีคเป็นคนแรก แล้วผมก็เชียร์พี่พีคแล้วผมก็เป็นโอเชียนพี่พีคมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ผมทีมอาศิล่าครับ
อ่าแสดงว่ามีมูลเนาะ